คนคุ้ยข่าวในวันนี้จะพามาชมเรื่องสุดแปลกที่บุ๋ม ปนัดดาได้ไปเที่ยวที่อินเดีย เมื่อเปิดห้องของตนเข้ามา ได้พบเจอกับสาวปริศนา ได้นอนแก้ผ้าอยู่ในห้องของตน เรื่องนี้จะเป็นมายังไงเดี๋ยวไปติดตามชม
Yes. This is my room.
This is 104, right?
108.
108.
Oh my gosh, I'm so sorry. I used my key.
Oh, really? That's okay.
To come in.
That's okay.
And how can you get in?
Use your key.
My key.
อ้าว
Yeah.
Oh.
เอ้ยโทรหา butler
Well, this is my room. 104.
โทรหา butler โทรหา butler. Should not this should not happen. She cannot get in our
It should not happen. Yeah.
She cannot get into our room.
I'm 104. Okay, can I?
ค่ะ คือต้องใช้การ์ดเปิดอย่างนี้นะคะแล้วก็ให้ดูว่าที่ manager เขาบอกว่าเราปิดประตูไม่สนิท คือเอางี้ประตูคือหนักมาก
ไม่ทำอะไรอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะลองเปิดดัน
ปึ๊บ ไม่มีทาง
ไม่มีทางค่ะ เพราะว่าประตูมันหนักมากแล้วมันดึงปิดอย่างนี้เลย ต้องใช้การ์ดอ่ะติดติดเนี่ยอ่ะให้ดู
อืม
อ่ะหรือจะปิดเบาๆเอาลองปิดเบาๆอ่ะปิดเบาๆอย่างที่นางอ้าง
อ่ะลองปิดเบา
คือถ้าอย่างนั้นอ่ะ มันก็ไม่ต้องใช้การ์ดถูกไหมแต่เราไม่ได้ปิดอย่างนั้นอ่ะ เราเปิด
ๆอืมลบ
เพราะว่าจำได้ว่าผมดึงอ่ะดึงอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็ลองเปิดดัน เนี่ย เปิดไม่ได้